จากกองหลังผู้ได้ใบแดงมากที่สุด สู่นักร้อง เซร์คิโอ รามอส กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะแท็กเกิลดุเดือด หรือการชูถ้วยแชมป์ แต่เพราะเพลงใหม่ที่เขาปล่อยออกมาในชื่อ Cibeles หลายคนบอกว่ามันไม่ใช่เพลงธรรมดา แต่คือข้อความซ่อนเร้นถึงฟลอเรนติโน เปเรส ประธานเรอัลมาดริด ต้นสังกัดเก่าที่เขาจากมาแบบไม่สวยงามนัก เนื้อเพลงเล่าถึงความฝัน ความภักดี และการถูกทอดทิ้ง ยิ่งเมื่อชื่อเพลงคือ Cibeles จัตุรัสที่เรอัลมาดริดใช้ฉลองแชมป์ทำให้แฟนๆ ยิ่งมั่นใจว่านี่คือการทิ่มแทงแบบตรงๆ เหมือนรามอสกำลังบอกว่า ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของตำนานที่คุณลืม กระแสจึงแตกเป็นสองฝั่ง บางคนปรบมือให้บอกว่าคือการกล้าเผชิญหน้ากับความจริง แต่บางคนกลับมองว่ารามอสยังไม่ยอมปล่อยวางอดีตเสียที นี่แหละเซร์คิโอ รามอส ไม่ว่าบนสนามหรือบนเวที เขาก็ยังเป็นคนที่สร้างดราม่าได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วคุณล่ะ คิดว่าเพลง Cibeles คือเพลงธรรมดา หรือข้อความซ่อนเร้นถึงมาดริด คอมเมนต์มาบอกกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม CWH Football